เขาหล่อมากแบบ
เออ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 
กูอยากไหว้อ่ะ
เออไหว้เลยบูชาเลยเออ
สวัสดีครับ ไม่อยากพูดเลยอ่ะ แต่แบบคนเรามีเมนคนเดียวไม่ได้ใน NCT อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพูดว่าเมนเนี่ยคือโดนตกแล้วนะเว้ย
นี่ว่าไม่โดนตก save NCT 127ซีหนึ่งแห่งหนึ่งกลับมาแล้วทุกคน นี่ว่าไม่โดนตกก็คือไม่โดนตกจริงๆ
ไม่โดนตก
แต่ว่ากลับมากับ NCT 127 เพราะว่ามี MV ใหม่จ้า
เพิ่งออกเมื่อไหร่
เมื่อวาน
โอ้โหอ่ะใหม่จริงอ่ะ
สดๆแล้วก็คือพอออกปุ๊บก็บอกปางเลยว่าปางต้องทำนะอันเนี้ยพอจะดู
อ่ะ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 
เออแล้วคือณตอนนั้นจนวันนี้ก็ยังไม่ดูเลยเออ
โอเค
โอเค คือเหมือนอันเนี้ยเป็นโปรเจกต์พิเศษที่ NCT 127อะ collab กับอะไรวะปุ๋ย
อะมี
Amoeba Culture อะไรสักอย่างอะทุกคน
อามีอาเมบา
อ่านยากจังอ่ะ
<laughs> เอออ่านยากอะถ้าอ่านผิดขอโทษนะ
อาเมบาคัลเจอร์
เขาเป็นอะไรค่ายเหรอหรืออะไรเหรอ
เออเขาเหมือนเป็นค่ายเพลงแล้วคือเหมือนเขา collab กับศิลปินหลายๆหลายๆคนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือในนั้นก็มี
อืม อ๋อ
127 ด้วย
อ่า
NCT 127 เออแล้วก็ออกมาเป็น MV ชื่อว่า Save จ้ะ
อ่าฮะ
อ่ะโอเค คือถ้าในรายละเอียดเนี่ยไม่ได้รู้อะไรมากว่าเป็นโปรเจกต์อะไรแต่ว่าก็คือมาเพื่อหวีดผู้ชายโดยเฉพาะ
อ่าอ่า อ๋อโอเค
แต่ว่าไม่ได้โดนตกนะทุกคนก็คือมาอัปเดตว่ายังไม่ได้โดนตกจริงๆ
หรอ
ใช่ <laughs> มากคือแบบอ่ะเดี๋ยวก็ดูอาการเอาละกันเนาะทุกคน
อ่าอ่า
อุ้ย Save Earth เหรอ save เดี๋ยว save the moment เว้ย
อืม
ใครโดยอง
โมเมนต์นี้ไว้นะ
เฮ้ยแม่ มึงเขาดีอ่ะ หุยยูตา ทุกคนผมยาวหมดเลยอ่ะ
เออ
อ่า เออเอาแฮซันไปลูก ดีที่สุด พี่ซันนี่ทำผมใหม่ อือหือโดยองไม่เบา เอ้ยพี่ไทอิวก็คือ เฮ้ยเฮ้ยมึงเราต้องเต้นแล้วอะ
แก มันควรไปเปิด
เต้นไม่ได้อ่ะ
มันควรไปเปิดในผับ
ไป เฮ้ยมากคือ
Memories take you, take me, take us to infinity.
พี่ทยงพี่ทยง ไปลูก เออแฮชานอุ้ยแฮชานยังผมทรงเดี่ยวฮอตซอสปะเนี่ย จงคือดีนะ กูเหมือนจะโดนเขาตกอ่ะ
เออแกโดนตกแล้ว
เขาตก มึง ดูพี่จอนนี่ดิเอ้ย
ก็ผมยาวขึ้น
ผมเออเหมือนแบบตัดสั้นลงจากไอเนี้ยเออ
หรือยังไง อ๋อเหรอเหรอเหรอ
คนนี้คือตายไปเลย
เฮ้ยพี่ได้อิวหล่อขึ้นปะเอาดีๆเหมือนหล่อขึ้นนะ
ฉันว่าทุกคนหล่อขึ้นน่ะจากที่ฉันดูตอนนี้นะ
ทุกคนหล่อขึ้นเออ ไป ยูตะ ไปอีกลูก
ชอบท่อนเนี้ย
เออมันแบบมันจะเต้นเนาะเออ
ติดหูดิเออ
Take us to infinity.
Save you, save me, save all
เออ save you save me เออ
เออ ใช่ Save You Save Me
เอ้ย
อุ้ยชอบสีผมจัง
จริง อือหือ ชุดเท่จังวะ
เออ
โอ้โห
มาจากอนาคตปะคะเนี่ย
งงมากอุ้ยดูแฮชันดิ
เออเออเหมือนเลย
หนุ่มอนาคตปะ
อุ้ยดูยองดีนะ
Save you, save me, save our memories.
เท่ว่ะ
Take you, take me, take us to infinity.
อืมอืมอืม
อืมเข้าหน้าไปแล้วหนึ่ง <laughs> เข้าแบบเหมือนแบบโดนหน้ากูแล้วอะ โอ้ย
Save you save me
Save me อันนี้เรียกเนี่ยนั่นน่ะ save you save me อันนั้น
มึงกูไหว้ล่ะมึงอย่าร้องท่อนเกาหลีแค่ save you save me พอกูขอ
Save you save me
แต่ว่าเราจะ save you และ save me ไปด้วยกัน
เอ
เออ
รู้แค่นี้
อ
เออแค่นั้นพอแล้วมันแล้วกูขอมึงร้องแค่นี้ <laughs> มึงอย่าร้องหลังจากนั้นกูขอ
เฮ้ย นี่เนี่ยนะนี่เนี่ย มึง เชื่อปะตอนที่เราแบบร้องเพลงเกาหลีแล้วเรามาเนี่ยนี่ save you save me นี่แบบ
มึงถ้าสมมติว่าเขาไม่ได้ยินน่ะ
ข้าม ใช่เขาต้องพับ
เขาหัวเราะนะ
เขาไม่เขาบอกว่าเขาประทับใจที่ทุกคนร้องเพลงเขาได้
ที่ไม่รู้อะไร
save you save me
ชื่อเพลงก็บอกอยู่ว่า save
เออแกแต่ขอ ดีทุกคนจะบอกว่า MV นี้ดีทุกคนไล่ไปเลยนะทีละคนนะทุกคนอยู่ตรงไหน
โอ้โหอะไรเลยอ่ะ
คือมันเหมือนเป็น save the moment ปะแล้วก็มีความแบบมันมีความอวกาศเหมือนถ่ายอยู่ใน
ใช่ฉันน่ะมองว่าเป็นอวกาศ
เออ
หนุ่มอนาคตมาก
แล้วก็มี
เออ
save Earth แล้วก็พวกไซเบอร์อะไรประมาณอย่างเงี้ย
save the moment เออแล้วก็มีแบบต้นไม้อะไรอย่างนี้แต่คือเหมือนเราไม่รู้ว่าคอนเซปต์ของเขาว่าคืออะไรเออคืออะไรแต่ว่าก็
แนว เออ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  เออคือยังไงไม่รู้นะอันนี้ ดูจากตรงนี้แล้วเดาเอา
ใช่แล้วก็คือทุกคนดีมากผมทุกคนยาวมากเหมือนโคใช่
ใช่ไหมทุกคนผมยาวขึ้นใช่ไหม
jaehyun คือผมยาวแบบกูตายไปเลย คือแบบเปิดมาแล้วแบบ พระ
บ้าอะไร
พระมหา jaehyun
มึงอย่าเว้นนานมันไม่ดี
อ๋อ คือแบบว่ามันพระมหาจะเปิดมาแล้วโอ้ยเขาหล่อมากแบบ
เออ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 
กูอยากไหว้อ่ะ
เอาไหว้เลยมึงบูชาเลยเออ
ไม่เอาสวัสดีค่ะแปะข้างฝาแล้วไหว้ทุกคนเขาดีอ่ะ
มึงต้องท่อง save you save me
Save you แล้วมันบทสวดอะ save you save me นั่นนั่น
เออ you save me
มึงเราต้องข้ามตรงนี้ไปเราต้องข้ามตรงนี้ไป
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวนะทีละคน คนแรกใครขึ้นมาก่อน แจหะไงก็คือทำหา
อ่า
jaehyun หนึ่ง มึงเขาดีมาก
เขาดีอ่ะ
เขาด
ผมทรงนี้
ี
ดีมาก ผมทรงนี้ดีมากแม่แป๊บหนึ่งอยู่ตรงไหนวะรูปอะ โอ้
นี่ไงนี่ไง
ย
มึงเป็นไร
มึงเปล่าไม่ได้โดนตก
<laughs>
<laughs> มึงกูรู้สึกว่ากูหวีดแรงไปหน่อย
มึงโดนตกแล
ไม่ได้โดน
้ว
อ๋อโอเคไม่
ตก
เออ
โดนตกแค่ว่าเขาเหรอ
มึงตั้งหน้าวอลเป็นเขาแล้ว <laughs>
อย่าไปพูดเยอะ นี่ว่าไม่โดนตกไงเราคงคอนเซปต์ไว้
หรอ
ใช่ใช่
อ่า
ดีมากผม jaehyun ดีมากอยาก
เฮ้ยดีดีดี
ถ้าเราทำ
โอ้ยมึงอย่าพูด
มองไม่อะไรไม่เห็นเลยเพราะว่ามันแบบบังตาไปหมดอยากถามว่าน้องเห็นหรือเปล่าตอนถ่าย MV
เห็น
เห็นโอเคเห็นแหละแต่ผมดีมากแล้วก็ทุกคนอีกคนหนึ่งก็คือยูตะปะ
เห็น เออ
เนี่ย
อืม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 
ยูตะก็คือผมแบบผมยาวมาเลยเว้ยคือ
ผม
สวยนะ
ปกติ
ยาว
ผมสวยใช่ไหมอันนี้เรา react ทรงผมเขาแล้วเหรอ react น้ำหนักผมใช่ไหม
<laughs> อ่า
สวยด
ผมสลวยสวยเก๋
ี
ก็ดียูตะมาก็คือดีแล้วผมก็คือเป็นชาวญี่ปุ่น
ดีดีดี ใช่
ไม่แต่ปกติอะบางหลายๆเพลงอะยูตะก็ผมยาวอยู่แล้วเว้ยแต่
จริง
อืมอ่าเออใช่ใช่ใช่
พอ อ๋อกูรู้แล้วผมดำปะ คือเหมือนผมเข้มอะ
ผมเข้มขึ้น
ผมเข้มขึ้นอะก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแปลกตานะ
ตอนแรกที่ตอนนั้นที่เราทำคลิปแรกเขาผมสีอะไรอ่อนไหม
มีทุกสีแหละมึง
เออใช่ไหม
<laughs> มีหลายสีมากมึง
เออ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 
จำไม่ได้แล้วว่าแต่พอแบบมานี้ก็ว้าวอยู่นะ
อืมอืม
มีปอยหวานอยู่ข้างหน้าสองอันปอยหวาน
เออดี
ยูตะ แฮชานก่อน
อ่าอ่าอ่า
อ่ะจะบอกว่าแฮชานเนี่ยผมทรงเดียวกับฮอตซอสใช่หรือไม่ฉันจำได้เราว่าจะต้องถ่ายตอนแบบตอนที่เขาโปรโมทฮอตซอสแน่เลย
อืม อื
เพราะผมฮอตซอสคือทรงนี้
ม อ่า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 
ทรงแบบ ลงมาข้างหน้าแล้วก็ผมมา
อันนี้ไม่ได้โดนตกเนาะ
เปล่าไม่ได้โดนตก
แน่น
อ่าแต่
ก็แค่
มาก
เขาเออแต่ข้อมูลเขาแน่นอ่าโอเคโอเคจำได้ทุกคน
จำได้ทุกคนใช่ใช่ เขาทำกันบ้านมาไงตอนนั้นน่ะ
เออใช่ใช่ใช่เออ
ไม่ได้โดนตกไม่ได้ว่าชอบผู้ชายใส่ฮาอย่างแฮชานเปล่าไม่
รู้ได้ไงว่าเขาใส่ฮา
กูมีพิรุธเหรอ
เออ
กูมีพิรุธเหรอไม่นี่ไม่มีพิรุธ
เออ อืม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 
<laughs> ต่อไปใครนะ ยังคงอยู่ที่ jaehyun มือทุกคนรูปนี้คือดีมากกูอยากตาย
แกเมื่อกี้ตอนเราดู MV อ่ะเราที่เราถ้าเห็นเราทำเนี่ยคือเราอยากดูว่าเขาคือใคร
ตายไปเลย อ๋อ เขาทำท่าอะไรอยู่
เออใช่เขาทำอะไรอยู่
เขาคือแจฮยอนพระมหาแจ
ดีนะ
ด
ฮยอนเยังไม่หลุดออกมาจาก
ี
jaehyun ตอนนี้
เออ
แล้วมีใครพี่แทอิวไปไหนก่อนเมื่อกี้ นี่กลับมาที่การ์ดอีกแล้ว <laughs> อ่ะพี่แทอิวคือจะบอกว่าพี่แทอิวอ่ะเป็นคนที่อายุเยอะสุดเว้ย เยอะแต่คือจะบอกว่าเรารู้สึก
อ๋อ หน้าเขาเด็กมากเลยนะ
หน้าเด็กอ่ะ
ใช่จะบอกว่าลุคเนี้ยพี่แทอิวอ่ะดูแบบหล่อขึ้นอ่ะ
อืม
เหมือนหล่อขึ้นมาอีกอ่ะ
แต่เขาหน้าเด็กมากเลยอ่ะ
จริงเหรอพอบอกว่าเป็นแบบเป็นอายุเยอะเยอะสุด
อืม อายุมากอายุเยอะสุดนี่คือเท่าไหร่
จำไม่ได้แต่น้อยกว่าเราแหละ
อ๋อ
ใช่เหรอวะมึงใช่ทุกคนน้อยกว่าเราทุกคนน้อยกว่าเราใช่เพราะว่าเป็นรุ่นพี่เราคือเป็น
ใช่ทุกคนแล้วกับเรา
SJ ไปแล้วไง SJ แบบนู่นแล้วไง
บิ๊กแบงอะไรเงี้ยมึงเงี้ยรุ่นพี่เรา
เออบิ๊กแบงแล้วเออพูดรุ่นบุกเบิก อ่ะต่อไป พี่จอนนี่
อืม
พี่จอนนี่ก็คือตอน Resonance น่ะปาง
อืม
ถ้าจำได้จะเป็นผู้ชายที่ใส่สูทผมยาวๆแล้วสีบลอนด์เลย
อ๋อ
เออที่ผมยาวเลย
อ๋อ
ตอนนั้นพี่จอนนี่ก็เปลี่ยนลุคไปแล้วหนึ่งทีคือผมบลอนด์ยาว
อ่าอ่า อ่า
แล้วก็กลับมาที่ผมสั้นอีกแล้วแล้วสีเข้มเลย
อุ้ยฉันชอบ
ชอบอันนี้มากกว่าใช่ไหมเออ
สีอันนี้มากกว่าเออชอบอันนี้มากกว่า
แต่ตอน Resonance อะก็คือเปลี่ยนลุคไปเลยเพราะว่าปกติจะเป็นประมาณนี้เออ
อ่าเข้าใจเข้าใจ อ๋อนี่คือปกติ
เออประมาณนี้หล่อเป็นปกติของเขาไป
อ่า อ่าหล่อเป็นปกติเออดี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 
เอ อเออดีดีต่อไปใครนะ โดยอง โดยองคือดีนะ
อืม
โดยองอ่ะคือเขาดีเป็นแบบดีเป็นปกติอ่ะดีเป็นมาตรฐานอะมึงนึกออกปะคือแล้วคือ
เขาดีอยู่แล้ว
เขาดีอยู่แล้ว
พอ เออแล้วพอทุกอันไม่ใช่ไม่ใช่ทุกอันทุก MV อ่ะโดยองก็จะออกมามุมนี้ตลอดเพราะว่าเป็นมุมหล่อของเขาเขาบอก
มุมฆ่าเขาไหม
ใช่มุมข้าง
ไม่ไม่ไปฆ่าพวกเราอ่ะ
เขาบอกเหรอ
เขาบอกตอน
อ๋อเหรอเขาพูดเหรอ
ใช่เขาพูดว่ามุมซ้ายจำไม่ได้แล้วว่ามุมซ้ายหรือมุมขวาคือถ้าหันหน้ามุมขวาจะหล่อแต่ถ้ามุมซ้ายจะน่ารัก
อ่า อ๋อ
อืม
แล้วเขาก็หันสองข้างซึ่งต่างกันจริงเว้ยเออแล้วเขา
เหรอ
อันนี้ก็คือไม่ได้โดนตกเนาะ
ก็เออ เปล่าไม่โดนตกไม่ได้ตามดูวาไรตี้ใดๆเปล่า
ไม่ได้รู้เลย
อ่าอ่าโอเคโอเคโอเค
เออใช่ใช่ใช่แต่แค่แบบเออทำกันบ้านเฉยๆ
อ่าโอ
เออ
โอเคโอเคโอเค
เคโอเค
อืมโดยองดี
อ่าดี
พระมหาโดยอง
อีกแล้วเหรอพระหมายเหรอ
เออกูจะเรียกทุกคนเป็นพระมหาโดยองพระมหา jaehyun พระมหาแฮชาน
อ๋อโอเคได้อ่าได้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 หมดได้หมด
ทุกคน มาร์ค ก็คือพอตอน
น่ารัก น่ารักดีเนี่ย
ใช่คือตอนแรกอะเห็นแฮชานว่าทำผมทรง Hot Sauce แต่ก็ยังแบบเอะใจว่าเอออาจจะไม่ใช่หรอกอาจจะไม่ได้ถ่าย
อืมอืม
Hot Sauce แล้วพอเป็นมาร์กก็คือพร้อมกันเพราะว่า Hot Sauce มาร์กผมสีน้ำเงิน
อ่าฉันจำได้ฉันจำได้จำได้
ใช่ไหมเออเป็นมาร์กผมสีน้ำเงินแล้วก็แฮชานผมม้าเอ
อ่า
อนางก็ถ่ายตอน Hot Sauce แหละ
อ่า
มาร์กก็คือยังเท่เหมือนเดิม
ดีอ่ะ
ใช่เรา
ชอบสีผมเหมือนเดิม
ชอบเขาอะ
น้องน่ารัก
เสียงเบาๆก็ไม่ได้โดนตกแหละ
เออ เอาไม่ได้โดนตกไม่ได้โดน
ใช่เออดีมาร์กดีเลิศเท่ ดูดิ แต่โอ้โห
อื
โอ้
ม
พี่แทยงอ่ะ
พี่แทยงนี่ใช่คนที่อยู่ center ตอนนั้นเลยปะที่เราคุยกันใช่ไหมใช่ไหม
ครับพี่แทยงเป็น leader ใช่เป็นหัวหน้าวงหมายถึงเออเป็น
อ่
คือแจ็คเก็ตเขา
หัวหน้าวง
า
ดีมากอะ
NCT จะแจ็คเก็ตเขาเราชอบแหละเราชอบอยากได้แจ็คเก็ตเขาแหละเออ
<laughs> เออแจ็คเก็ตเท
ไม่แต่เอาแบบว่าเสริมให้เขาหล่อแบบหล่อขึ้นไปอีก
่
แต่พี่แทยงอ่ะมันมีช็อตหนึ่ง
เว้ย
อืม
อ่ะที่เป็นแบบช็อตที่มาจากโลกอนาคตอ่ะ
โอ้โห
ช็อตไหนวะ
ช็อตนั้นน่ะเดี๋ยวนะ
อันนั้นคือมาจากโลกอนาคตโคตรหล่ออ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อไอตอนท้ายๆใช่ไหม
ใช
เออ่ เนี่ย
เนี่ยโอ้โหเหมือนแบบ
อืม
กูงงเลยกูจะว่าอีกแล้วอะพระพุทธรูปเลยเหรอตู่จะ
พระพุทธรูปปะเนี่ย
เขาใส่
เหมือนแบบ
ไหว้เหรอ
คอนแทคเลนส์ใช่ไหม
ปั้นปั้นมาเทวรูปอะ
ไม่คือเหมือนแบบเป็นพระเจ้าอะหมายถึงแบบพระเจ้าปั้นอะ
เออ
เออเป็นแบบนั้นก็คือเป็น
วิแกฉันอยากเจาะหูแบบเขาอะ
เอาอีกแล้วเราจะสองคนเบาหน้าพระเจ้า
<laughs>
พี่แทยง
เออดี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 
ดีงามไปที่ใครอีกนะ จะบอกว่าจองอูดูแบบอ่ะจองอู ดูดิน่ารักป่ะ
น่ารักนะ
มึงคือจะบอกว่า ไม่อยากพูดเลยอะแต่แบบคนเรามีเมนคนเดียวไม่ได้ใน NCT อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าพูดว่าเมนเนี่ยคือโดนตกแล้วนะเว้ย
เปล่าเปล่าเป็นนามสมมุติขึ้นมา
หรอ
เออใช่หมายถึงว่าเราอ่ะจะชอบคนเดียวไม่ได้หรอกใน NCT อ่ะเพราะ NCT อ่ะเขามีจำนวน
อ๋อ
23 คนทั้งหมด
อ๋อ
มีหลาย
แล้วถ้ามึงแบบชอบแค่คนเดียวอ่ะก็คือมึงใจเด็ดมาก
อ๋อ เดี๋ยวน้อยใจใช่ไหม
เออมึงก็ต้องชอบให้มันแบบ 10%ของกลุ่มอะไรอย่างงี้
สิบมึง10%เยอะนะ
10%ก็คือ 2-3 คน
อ่า
กูก็ครบนะ 2-3 คนอะ
อ้าวนี่ไม่โดนตก
เปล่าไม่ได้โดนตกแล้วก็เออไม่ได้ว่าเออจองอูชอบขึ้นมาเปล่าไม่ได้
โอเค
<laughs> คือจะบอกว่าจอง
แต่น่ารัก
เออน่ารักน่ารักน่ารัก
อูอ่ะน่ารักคือเหมือนพอเราไปตามดูใช่ปะก็จะแบบเหมือน
อะไรนะ
ไปตามดูหมายถึงไปทำกันบ้านเออไปดูวาไรตี้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีความที่แบบเป็นตลกอ่ะก็มีแบบเออมีแบบมีความตลกอะไรอย่างงี้แต่พอมาดูอันเนี้ยก็แบบคือจองอูน่ารักขึ้นอีก
อ้าว อ่า
น่ารักนี่
แต่น่ารักแต่น่ารักแต่ฉันชอบเสื้อข้างในอ่ะ
ดูดิเห็นปะ
แต่เขามีความน่ารักนะ
เขาได้ ใช่เขาเป็น puppy ไง
เออน่ารักน่ารัก
เขาเป็นแบบป๊อป
เหมือนแบบเป็นลูกหมา
เออเขาเป็น puppy love ของเราหรือเปล่า
ป๊อปปี้เลิฟ
เปล่าไม่ได้เหรอ
มึงอยากมีปัญหากับกูไหมล่ะ
<laughs> แม่ง
อันนี้ไม่ได้
เราเล่น
ศึกว่า
โดนตก
เราเล่น
เนี่ยศึกว่าเนี่ย
เปล่าเปล่าไม่ได้มีศึกอะไร
เออโอ
เขาก็
เออ
เคโอเค
แค่เป็น puppy love ไว้ใสๆของทุกคน
เออยี่บ้าบอแต่คือจองอูก็จะมีความแบบลูกหมาความแบบยุกหมา
เขาน่ารัก
เออแต่เหมือน
เบาๆ ใช่ความยุกหมาความ puppy
เฮ้ยทำไมต้องปากแบบ
เออปากมันเป็นยุกหมาเออเออเขา
ลูกหมา
puppy
นี่ไม่ได้โดนตก
เปล่าไม่ได้ตกเปล่า
โอ้ย
เปล่า
อืม ดูดิแค่เอียงคออ่ะก็น่ารัก
น่ารักดีน่ารักดี
น่ารัก อ่ะประมาณนี้กับ NCT 127 ก็
Save you save me
Save me ดาดาดา มั่งเราไม่ได้ทำช่องตลกเนาะ เฮ้ยแต่เพลงติดหูนะ เอาดีๆ
ติดหูตรง save you save me
Save you save me ใช่ Save you save me นะทุกคน NCT 127 to the world เออ
เออ to the
เซฟ
ไม่ได้
ด้วย
world
<laughs> to the world we are NCT 127 K ไม่ได้โดนตก
อ๋ออาจารย์โอเคโอเค
ใช่ใช่ใช่โอเค ก็ประมาณนี้กับ Save MV ใหม่จาก NCT ที่ collab กับ
อ่า
อาโมอาเม
เฮ้ยถ้าเออไม่เป็นไรหรอกเออ
อาโมบาคัลเจอร์ มึงถ้าพูดผิดก็คือขอโทษ แล้วก็บอกด้วยว่าแบบ spelling อ่ะอ่านยังไง เออ นะ ทุกคนก็ประมาณนี้กับ NCT นะจ๊ะแล้วก็ถ้าอยากให้ทำอะไรจาก
อ่า
NCT อีก หรือว่า unit ไหนๆ
อืม
ก็คอมเมนต์ไว้ได้ เพราะทุกคนคอมเมนต์มาเยอะมาก
อืม
ก็
อ่าเยอะมาก
เดี๋ยวจะไล่ๆทำไปเนาะเพราะว่าก็อาจจะแบบเป็น by unit หรือเป็นอะไรอ่ะเดี๋ยวว่ากันอีกที เออ แล้วก็ถ้ามีอันไหนหรือ MV ไหนหรืออะไรที่อยากให้ react ก็คอมเมนต์ไว้ได้นะจ๊ะ แล้วก็ทิ้งท้ายไว้ว่าตอนนี้ยังไม่ได้โดนตก
ยัง
confirm โดยตัวเอง เพราะว่าคนอื่นไม่มีใคร confirm ให้กูแล้ว <laughs> ใช่แหละ
เรา confirm ว่าโดนตก
เออ
ว่าโดนไปแล้ว
เออ
จากที่ตามดูนั้น
โดน อ่าเห็นไหม
มันแบบ
จากที่รู้ว่าเขาหันซ้ายหันขวาหล่อหรือไม่หล่อเออน่า
เออ
เออ
รักน่ารักอะไร
เขาเป็นคนตลก
ใช่
ตั้งหน้าวอลเปเปอร์เนี่ย
อย่าไปพูดเยอะตอนนั้นอย่าไปพูดเยอะว่าเออกำลังหน้าวอลเปเปอร์เออ
<laughs>
โอเค ประมาณนี้ทุกคนก็แต่จ้าใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแจ้งเตือนกิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเนี่ยจ้า
ไปติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ บ๊ายบาย